กาฟิลพี่บอยเร็ว <coughs> เดี๋ยวมาจะรีบไปทำงานค่ะ มา ตรงนี้มา ตรงนี้ ตรงนี้ มาตรงนี้ ทำไมมาตรงนี้ไม่ได้กินนะ <laughs> รู้เรื่องนะเรา วันนี้วันอะไรกาฟิล นี่วันอังคารเนาะ แต่พฤหัสเราต้องเตรียมตัวเดินทางแล้วนะคะ เราจะไปเที่ยวชัยภูมิกันนะคะ แม่ต้องตื่นตั้งแต่ตี 3วัน ตื่นตี 2วันพฤหัสนะ เพื่อเดินทางไป เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพ รับเหรียญพระราชทานกับสมเด็จพระเทพนะคะ นู่นนี่นั่นเสร็จก็น่าจะได้เดินทางบ่ายโมงนะ กาฟิลกับพี่บอยจะได้ไปชัยภูมิแล้ว ไปอยู่กับอากาศเย็นๆหนาวๆนะคะ มีพื้นที่กว้างๆให้วิ่งเล่นนะ แป๊บนึง น้องจะชอบยี่ห้อมีโอนะมีโอ เราจะให้เขาสัปดาห์ละ2 ซอง จะไม่ให้เยอะ แป๊บนึง ทีละตัวลูกมันเริ่มน้อยลงแล้ว อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหม กินเสร็จเดี๋ยวมาม่าจะรีบไปทำงานนะลูกนะมาต้องไปฉีดยาด้วยตอนบ่ายนะ เมื่อวานไปบริจาคเลือดมา ก็ไปทำงานต่อที่ ออฟฟิศนะ เป็นลมค่ะ เป็นลมฟุบอยู่ที่ออฟฟิศ เหงื่อเต็มหลังเต็มตัวเลยทั้งที่แอร์เย็นๆนะ เหงื่อเต็มหลังเต็มตัวเต็มหัวเลย เป็นลม ได้น้ำกับยาดม สักครึ่งชั่วโมงก็ดีขึ้นมันถ้ากลับบ้าน โบเบ โบเบแล้ว อันนี้ของพี่บอย ของพี่บอยน่ารักชุดหยอกของแม่ ตายพอแล้วลูก ไม่ต้องมาแย่งพี่ ไม่ต้องมาแย่งพี่ของหนูน่ะ มาให้รางวัลมาอย่าโอ้หมูกเย็นจุงเบยโอ้ยหมูกเย็นโอ้โหเจี๊ยบเจี๊ยบเลยเจี๊ยบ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  ว้ายเจี๊ยบเจี๊ยบเลยเย็นเจี๊ยบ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  แป๊บหนึ่งนะสาวบาริต้าจะไปทำงานแล้วนะจ๊ะ <laughs> มามะเป็นสาวบาริต้าให้รางวัลสาวบาริต้าหน่อย ว้ายอาจูบหมิงหน่อยอาจูบหมิง หมดละ หมดละ มาบ๊ายบายพี่ๆก่อนไปทำงานก่อนนะ บ๊ายบายพี่ๆก่อนไปทำงาน โอ้ย โอ้ย บ๊ายบายพี่ๆ บ๊ายบายพี่ๆครับ โอ้ย โอ้ย อ้วนอ้วนเอ๋ย อ้วนอ้วนเอ๋ย ไป <laughs> พี่บอย พี่บอยครับ ให้รางวัลมายัง ให้รางวัลมายัง อื้อหือ พี่บอยน่ารัก พี่บอยน่ารัก อุ้ย อุ่นจังเลย อุ่นจังเลย อ่ะ ไป น้ำลายแมวเต็มหัวเต็มหน้าเลย <laughs> บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ Merry Christmas นะคะ บ๊ายบาย ไปทำงานก่อนนะคะ สาวบาริสต้าจะไปทำงานแล้วค่ะ